สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นป่าอยู่ขี่มา Sukhothai พี่น้องเขามาย่อกระเดื่องครับมันนี่ แถวบ้านน้ำมันลดลงแล้วครับปลามันบ่ติดพี่น้องมาลุ่นที่ย่อกระเดื่องน้ำมันยังพอไหลๆอยู่ครับแต่ลดลงคือกันพี่น้อง กับบรรยากาศที่โอ้หอนแต่เช้าเลยพี่น้อง ดีครับแบบนี้ครับปลาแห้งมันสิได้แห้งนะพี่น้อง ดีก็คึมครับผม มีปลาบ่น้อน้ำลดๆนี่
จอย
จ้อยพี่น้องเอ้ย ปลาสอยปลาสอยปลาสอยปลาสอ
ดึงแล้วดึงแล้ ว
ย
มาแล้วจ้า โอ้ เป็นตัวงามๆ
ตัวงามพี่น้องเอ้ยสองเซนครึ่ง อย่าคืมอย่าคืมแดดก่อนปลามันสิได้แห้ง ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อครับที่สั่งเข้ามาครับผม จนตอนนี้บ่ทันแล้วพี่น้องเช็ดบ่ทันครับปลาแห้งครับผม เออ เออมาสิเด้อ โดดบ่รอบนี้โดดบ่โดด
มาแล้วหนึ่ง
หนึ่ง
สองตัว
สองครับผม มาอีกบ่ ตึกบ่ตึกตึกบ่ตึก
โดดแล้วหนึ่ง
โอ้ย
มาทีละตัวดีกว่า <laughs>
จะตัวพี่น้อง เอาข้อหนาเบื่อเบื่อโลด สอบเป็นฝูงบ่พี่น้องตึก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 
คือบโดด
นี่เด้ นี่เด้
อ้าว
โอ้ยมันตึกปลาหมูพี่น้องเอ้ย
มันติดเขี้ยวมัน
ตึกปลาหมูครับ ปลาหมู ของแซ่บ
ตัวมันหน่อยเนาะ
อืม
มันติดอันนี้มันเขี้ยวมัน
เขียวครับ ทั้งเขียวทั้งเงือก ไป เทปลาก่อน อืม
เอา
ทะลุ
มันเด็กตัวหนึ่งอ้าสองตัว
เหลืออีกพี่น้อง
ดึงแล้ว
ดึงแล้วบ่
นั่นดิ
เออโอ้ยพี่น้องเอ้ย ผมนี่ครับผม
กระดก แปลว่ากระดก ยอมันตึกตึกอยู่
อืม เบิดข้องก็ยกคนเดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่มีใครยกครับ เบิดข้องครับปลาบงปลาเบิดก็บ่ได้ออกมาพี่น้อง ช่วงนี้ก็ อยู่บ้านมันร้อนครับผมมันพยายามมายกปลาทั้งปลาก็บ่ติดนะครับ
มันก็ติดอยู่แต่มันติดน้อย
ติดหน่อยก็แล้วแต่ลางมือครับลางมือก็ฟุกมือฟุกก็คือจังซั่นล่ะพี่น้องคือในคลิปนะครับที่แบบ แตกสดๆมือฟุกครับผมมันบ่แม่นน้ำแดงครับ แต่ว่ายกมันก็พอได้อยู่ดอกพี่น้อง พอได้อยากได้กินนะมื้อละโลสองโล ซ้ำสิได้มันได้อยู่แล้วครับโลสองโลนี่ อันนี้ก็ต้องออกมายกครับพี่น้องเพราะมัน หลักๆคือปลาแห้งครับตอนนี้ ปลาสดบ่ได้ขายแล้วครับตอนนี้มัน เคี่ยวเดือปลาแห้งก่อนครับผม ครับคุณแม่จากเมืองเลยครับพี่จากทางอ่าสกลก็ขอบคุณหลายๆครับ ที่อุดหนุนมาคนละโลครึ่งโลผมก็ขายครับผม บางคนอยู่คนเดียวครึ่งโลก็
โอ้ยตะเพียน
อือหื
ตัวเบลอเลย
อวันปลาสอยพี่น้องเลย
<laughs> โอ้ยตัวเท่าฝ่ามือเลย
หัวมีปลาเหรอครับคิดว่าเป็นปลาสอยนะครับผม โอ้
เออ ตัวเบลอเลยอะ
ยุบไปนะครับตูมไปเลย
อืม
หลอดไปเลย
เรียบร้อย
ปลาปากไงครับ
อืม
ส่วนมากผมเก็บผมเก็บปลาสอยเอาปลาสอยได้พี่น้องปลาปากผมจะ บ่ค่อยทรงครับมันปลามันมันใหญ่อะนะ
ตัวมันใหญ่
ตัวมันใหญ่ครับ
ถ้าอยากได้ก็บอก
แต่ว่าพระอยากได้ปลาปลาตะเพียนจังซี่ก็บอกครับแต่ส่วนมากผมจะเป็นปลาสอยครับสอยหัวแข็งปลากุมครับ ปลา กีเดิดปลากระแยงก็มันหายากครับผม ปลากระแยงได้มากเอาไปกินครับ แกงกิน
ปลา
หายากครับส่วนมากเป็นปลาสร้อยหัวแข็งนี่แหละปลาสร้อยก็ปลากุ้งนี่แหละครับ
ปลากีเดิดหายาก
หายากเลยครับปลากีเดิด
ได้ก็มีแต่ตัวน้อยๆ
ตัวน้อยก็บ่เข็ดครับพี่น้องบ่อยากส่งไปครับตัวน้อย มันต้องรุ่นสองเส้นขึ้นครับขัดปลาให้น้ำครับ
มันน้อยโพด
เสียเงินแล้วก็ต้องให้มันคุ้มนะพี่น้องบ่แม่นส่งไปตัวน้อยๆครับ ถอดออกมาจะสิกินอีหยัง
เอาโดดไปแล้ว
ตัวเดียวนั่นแหละ ติงบ่ติงพี่น้อง แดดร้อนๆแตกสวยๆจากฝูงบ่
ดึงแล้ว <laughs> ตัวเดียว หลับยอ <laughs> ไม่ยอสั่นตะเทือนนี่คิดว่าแต่หลายตัว
ไปพี่น้องเอ้ย เมื่อใดมันติดแตกสวยๆมันก็ม่วนพี่น้องเอ้ยยกมา
ดึงแล้ว
ตึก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 แจ็คตัวพี่น้องแจ็คตัว
เอาโดดทะลุไปอีก ตายเลย เอา มาสี่เหลือสอง
ปลากุ้งครับผม
<laughs> คือโดดทะลุไปจังซั่นล่ะ
ตึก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 พี่น้อง
อุ่น่
นี
อ๋อหลายตัวอยู่
โอ้โห แก่งไปแปบพี่น้องเลย
<laughs> ตัวตัวโตมาก่อนเลยหัวหน้าแก๊ง
จะไปแปบล้วนๆครับ มา อีแปบอีแปบกับแสบเพื่อนกันพี่น้องเลย
เออ ว่าตึงตึงตึงมันคือบ่โดดว่ะ
ตึกก็ต้องฝ่าพี่น้องฮะมันมาเป็นฝูงอะนะ เดี๋ยวไป เงือก ตึกแล้วตึกแล้วตึกแล้ว
ดึงดึงดึง นั่นแน่หลายตัวอยู่
ตึกแล้ว เออโอ้ยแดดพอดีพี่น้อง พระอาทิตย์มันตกลงนี่พอดีนะ จะทอดเห็นไหมครับ อันนี้สิบศอกเลยพี่น้องเด้อ ไปสิสั่งย่อหาขาย่อให้มันได้ก่อนเด้อครับผม คอยโทรมาสั่งขาสั่งย่อครับ ขาย่อมันบ่ได้ส่งครับพี่น้องมันบ่มีคนส่งได้รับครับ หาขาย่อให้ได้ก่อน
โอ้โดดแล้ว
อือหืออือหือ
เกือบมันน่ะ
โอ้โห
ดีนะมันโดดจากหูนู้นมาชนหูนี้ <laughs> เออมีมิบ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  มาแก้ว
มาแล้ว หัวเสียบก็เอานะพี่น้องเนาะ
เอาโลด ตัวมันก็ไม่ขี้เหร่เลย
เออผ่าสองเส้นเครื่องครับผม
โอ้ยขันมา
ลุ้นกันพี่น้องห้าฟุกพอผงง่ายๆครับ ติงเมื่อติง
เอามาแล้ว
มาแล้ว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 
สามตัว
ลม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 
เอออย่าพัดอย่าพัดอย่าพัดอย่าเพิ่งพัด อย่าเพิ่งพัด
โอ้ท่านละพี่น้องเอ้ย
เรามานี่ไหม เราหมวกกุด เดินพัดอยู่หมวกเดียว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ดูโอ้โอ้โอ้
แป๊บ
เอาเฮียเลยตัวนั้น ทักอีแปบก่อนอีตัวนั้นล่วง
ตัวเดียว โอ้ยมาแต่ละตัวเถอะล่ะ บ่มีฝูงเลย
มาแล้ว
อืม มาแล้ว ตัวเดียว ตัวเดียวโอ้ สองครับ กุ้ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้
มันมีตัวหนึ่งวิ่งออกไปอยู่ไหม
อะ
มันมีตัวหนึ่งโดดออกไปตอนยกนั่น
ตึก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 พี่น้อง เอาละ แต่ก็ยังพอมีความหวังอยู่ครับ
โอ้
สิพ่นน้ำไหมเนาะ
คิว
เป็นโซ่โตอ่าไปซ้ำ มาเด้อปลาแก่ละเด้อเนี่ย แก่ละเด้อปลาสิมาพี่น้องตึกแล้วครับ ผมมาสิเมื่อได้ป่ะเนี่ย เสียแล้วพี่น้องเอ้ย
ปลาคือล่วงย่อยๆ <laughs> ไม่มีรูเลยใกล้ๆตรงนั้นน่ะ มาสามเหลือสอง
ผลงานมันนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ประมาณค่ะกันวันนี้ครับเดี๋ยวมันโลกกลัวแล้วพี่น้อง พอดีแดดมันห่อนพอดีเดี๋ยวปลาแห้งครับนี่ ประมาณพี่น้องนี่เดี๋ยวพอคลิปหน้าครับจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์มาแจ้งให้ครับโชคดีทุกทุกคนครับผม